สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ EP นี้เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเก็บแบบฝึกหัดเรื่อง อักษรไทยนะครับ หลังจากที่เรียนทฤษฎีมาแล้วนะครับ2คลิปนะครับ นักเรียนชั้นป .2 เตรียม แบบฝึกหัดนะครับสำเร็จรูปให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยกัน ทำแบบฝึกหัดนะครับ อยู่หน้าไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ นักเรียนครับแบบฝึกหัดหน้าแรกนะครับ หน่วยที่1ไปโผล่ที่หน้าที่5นะลูกหน้าที่5ให้นักเรียนเดินตามพยัญชนะ แต่ละหมู่ แล้วจะพบสถานที่ ต่อไปนี้นะครับ อักษรสูง ถ้าเดินตามพยัญชนะแล้วจะไปพบกับสนามเด็กเล่นนะครับ อักษรกลางถ้าเดินตามพยัญชนะแล้วจะไปพบกับสระว่ายน้ำนะครับ ส่วนอักษรต่ำ ถ้าเดินตามพยัญชนะแล้ว นักเรียนจะไปพบกับ บ้านแสนสุขนะครับ อักษร3หมู่ มีอักษรสูงอักษรกลางแล้วก็อักษรต่ำนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแบบฝึกหัดกันนะครับ หน้าตาแบบฝึกหัดหน้าปกของเราที่นักเรียนซื้อไปนะครับ ก็จะมีหน้าตา มีรูป ควายไถนานะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตพอเพียงนะครับ ในชนบทนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเอาเล่มนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เรียนเรื่องนี้แล้วได้อะไรนะครับ สามารถบอก และเขียนพยัญชนะ เขียนสระ เขียนวรรณยุกต์และเขียนเลขไทยได้ถูกต้องนะครับ ทำไมต้องเรียนล่ะในระดับป.2 เพราะว่า เราต้องเขียนคำให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เขียนคำถูกต้องแล้วเอาไปใช้ยังไง ก็เอาไปใช้เวลาเราไปเรียนวิชาอื่น หรือว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันไป ซื้อของขายของ องค์ประกอบของก๋วยเตี๋ยวมีอะไรบ้างเราก็จดบันทึกไป เพื่อไปซื้อของเข้ามาในร้านเราก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดหน้าต่อไปนะลูก ตอนนี้เราอยู่หน้าที่6นะครับหน้าที่6หน้าที่6ก็ขอให้นักเรียนนะครับ เดินตามพยัญชนะ แต่ละหมวดหมู่ เสร็จแล้วก็จะไปเจอเป้าหมายนะครับ เสร็จแล้วจะไปเจอเป้าหมาย นักเรียนก็ เดินตามตัวอย่างเลยนะครับ เพราะว่าแบบฝึกหัดของพวกเรา ที่รับไปที่ซื้อไป จะยังไม่มีเส้นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินสีเขียวนะครับที่ เห็นอยู่บนสไลด์ อันนี้เหมือนเล่นเกม เล่นเกมหาทางออก เล่นเกมงูกินหางนะครับ แต่ว่าจัดหมวดหมู่เป็นอักษร สูงอักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำซึ่งเป้าหมาย ก็มีอยู่3เป้าหมายนะครับ เดินไปเจอสระว่ายน้ำ เดินไปเจอสนามเด็กเล่น แล้วก็เดินไปเจออะไรอีกครับนี่เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านนะครับ ก็ให้เดินตามอักษรกลาง นะครับหมวดอักษรกลางแล้วก็ไปในส่วนของอักษรกลางเลย เราก็ไล่ไปจนครบทุกตัวแล้วก็จะเจอเป้าหมายที่เขากำหนดให้นะครับ หมวดอักษรสูง เราก็เดินไปตาม อักษรสูงแต่ละตัวนะครับ อักษรสูงมีอะไรบ้างล่ะเราก็เดินตามไป โยงเส้นขีดเส้นตามไปนะครับ แล้วก็อักษรต่ำนี่ก็จะมีเยอะหน่อย24ตัวนะครับ เราก็เดินตามพยัญชนะ เรียงไปเลยของอักษรต่ำนะครับให้ครบ ทั้ง24ตัว เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบเป้าหมายนะครับ ถ้านักเรียนดูดีๆอาจจะเหมือนเขาวงกตนะครับ แบบฝึกหัดตัวนี้เหมือนเล่นเกมเขาวงกตนะครับ ก็ใช้ดินสอก็ได้ หรือว่าจะใช้สีเอาสีแดงเลยก็ได้จะได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ หน้าต่อไปครับ ให้ อันนี้ข้อ2ใหญ่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาคือข้อ1ใหญ่ข้อ2ใหญ่ให้ นักเรียนนะครับ นักเรียนเขียนพบพยัญชนะใดบ้าง จากการเดินทางในข้อ1เราเล่นเกม เขาวงกตมาแล้วว่าเราเจอพยัญชนะใดบ้าง โดยจัดให้เป็นหมวดหมู่ ในเรื่องของไตรยางศ์นะครับไตรยางศ์ก็คือ การนำพยัญชนะไทย44ตัว มาจัดหมวดหมู่ให้ได้3หมวดหมู่ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง แล้วก็อักษรต่ำนะครับ ทำไมต้องจัดหมวดหมู่ จัดเพื่อให้ออกเสียงได้ถูกต้อง อักษรสูงเขาก็จะมีเสียงสูงนะครับ อักษรต่ำ เวลาผันคำบวกวรรณยุกต์บวกตัวสะกด เขาก็จะมีเสียง ดิ่งลงไปทางต่ำนะครับเสียงต่ำนั่นเองเสียงสูงเสียงต่ำนะครับส่วนอักษรกลางเขาก็จะผันวรรณยุกต์ได้หลายตัวนะครับออกเสียงในระดับกลางๆนะครับ มาดูอักษรสูงครับมีตัวอะไรบ้างมี ขอไข่ ขอขวดชอชิงถอฐาน ถอถุงนะครับ ผอผึ้งครับ ฝอฝา สอสลา สอบฤษี สอเสือ หอหีบ นะครับอันนี้คือหมวดของอักษรสูงมีทั้งหมด 2 4 6 8 10 11 ตัวนะครับอักษรสูงมี11ตัว ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนักเรียนก็ กด สต็อปไว้ก่อนนะครับในการเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ ดูบนสไลด์นะครับแล้วก็ค่อยๆเขียนไปนะครับ ลายมือไม่จำเป็นต้องสวยครับ แต่เอาให้มันอ่านออกนะครับ เขียนแล้วตัวเองอ่านออกก็ยังดีนะครับ เดี๋ยวไปดูหมวดอักษรกลางสักหน่อย อักษรสูงจะอยู่ในวงกลมนะครับ อักษรกลางจะ อยู่บนหลังเต่าตัวหนึ่งนะครับ อักษรกลางอยู่บนหลังเต่า อักษรกลางมีอยู่9ตัวนะครับ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะครับ มาดูกันกอไก่นะครับอักษรกลาง จอจานดอชดา ตอปะตักดอเด็กครับ ตอเต่าครับ บอใบไม้ ปอปลา แล้วก็ออ่างนะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนของอักษรกลางนะครับนักเรียนก็ค่อยๆ เขียนไปนะครับ เขียนให้ตัวเองอ่านออกเขียนให้ตัวเองเข้าใจนะครับ ทักษะการเขียน เขียนเพื่อการสื่อสารนะครับ ก็ไม่ต้องสวยก็ได้ครับเอาให้คนอื่นเขาอ่านได้ตัวเองอ่านออกก็พอนะครับ อักษรกลางมีทั้งหมด9ตัวอักษรสูงมี11ตัว ต่อไปไปดูอักษรต่ำครับอยู่ในตัวน้องช้างป.2 ดูดีๆนะครับ อักษรต่ำจะอยู่ภายในตัวน้องช้าง มีทั้งหมด24ตัวมีตัวอะไรบ้างมาดูกัน คอควายนะครับ เอางี้แล้วกันให้เราดูแล้วก็เขียน เพื่อเก็บแบบฝึกหัดนะครับจะได้ไม่ยาวเกินไป นะครับสวัสดีครับ